คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟนที่เลิกกันไปเขาจะกลับมาไหมนะ หลับตานะคะทำจิตให้นิ่งนึกถึงหน้าแฟนที่เลิกกันไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่าเขาจะได้กลับมาไหมเนาะหลับตาค่ะ ลืมตาขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเหมือนเขาจะมีคนอื่นเข้ามาเนาะใบ7ถ้วยเนี่ยบอกว่าเหมือนเขาจะมีตัวเลือกอื่นที่เข้ามานะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างแบบ friendly ด้วยแหละ มีคนเข้าหาง่ายนะคะ ก็เลยทำให้แบบมีคนเข้ามาได้นะ แต่สุดท้ายก็ยังมีเกณฑ์ได้กลับนะคะ ใบ10ไม้เนี่ยบอกว่าจะได้กลับมาตายรังนะ จะได้วนกลับมาหาคนเดิมๆ คนเก่าๆ ก็คือเราเนี่ยแหละนะคะ จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ก็ใบพระบอกว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะ ให้เราอยู่นิ่งๆ ทำตัวนิ่งๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะ ในภาพรวมเนี่ยไพ่ขึ้นยังดีอยู่ไม่ได้แย่นะ บอกว่าได้กลับมาแต่ว่าให้เราอยู่เฉยๆนะคะ ให้เราทำตัวนิ่งๆอย่างเดียวนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องงานเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องคิดมากเครียดมากรอนานไหม ประมาณไพ่ขึ้นเลข5ถึงเลข10อะค่ะ ถ้า5ถึง10สัปดาห์ก็ประมาณ 2-3 เดือนนับจากวันนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูดวงที่เป็นของเราเองนะว่าแฟนที่เราเลิกไปอ่ะจะได้กลับมาไหมเป็นดวงเฉพาะของเรานะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ค่าครูเริ่มต้น 299 บาทค่ะ